เขียนจำนวนคละและตัวหนังสือแสดงส่วนที่ระบายสีจำนวนคละก็คือจะมีจำนวน กับเศษส่วน เขียนอยู่ด้วยกันจะเรียกว่าจำนวนคละนะคะ นับภาพที่ระบายสี เต็มรูปนะคะ มี1รูป เราก็เขียน 1 ต่อไปรูปต่อไประบายไม่เต็มรูปใช่ไหมคะ แบ่งเป็นเท่าๆกัน ระบายส่วนที่นับส่วนที่ระบายสีค่ะ 1 2 ก็คือเศษ 2 ต่อไปตัวส่วนนับทั้งหมดทั้งที่ระบายสีและไม่ได้ระบายสีนับรวมกันค่ะ 1 2 3 เราก็จะเขียนเป็นจำนวนคละได้ว่า 1 เศษ 2 ส่วน 3 เขียนเป็นตัวหนังสือ จำนวนที่อยู่ทางด้านหน้าก็อ่านเลยค่ะ ก็คือ 1 จำนวนที่อยู่ทางด้านบนอ่านว่าเศษ ก็คือเศษ 2 จำนวนที่อยู่ทางด้านล่างอ่านว่าส่วน ก็คือส่วน 3 เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า 1 เศษ 2 ส่วน 3